What is your favorite food?
Actually, I like Japanese food.
I also like Japanese, you know, wasabi. Wasabi, wasabi so nice. <laughs> And you know, night up idong. <laughs>
Is that your name, Habibi?
Yeah. He said, yeah, nah, baby. Habibi, ايش بيطلع؟ สำเนียงอาหรับไหม How are you, brother? เดี๋ยวนะเอาไหม I'm a YouTuber.
My name is
Book. Okay, book hotel ke? Book buku ke book surat ke book buku. วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาแกล้งภาษาอังกฤษกันครับทุกคน มีหลายคนเรียกร้องมานะว่าให้ผมได้แกล้งภาษาอังกฤษกันนะฮะผมจะบอกว่าวันนี้ผมจะมาแกล้งภาษาอังกฤษแต่ว่าแกล้งภาษาอังกฤษแบบธรรมดาธรรมดานะฮะเราแบบเฉยๆกันทุกคนแกล้งมาหลายคลิปแล้วแต่วันนี้นะฮะผมจะมาแกล้งภาษาอังกฤษสำเนียงมาลายูครับทุกคนคือมาลายูนี่คือภาษาที่แบบมาเลเซีย3จังหวัดชายแดนภาคใต้บรูไนอินโดเขาใช้กันนึกออกไหมคือหลายคนอาจจะรู้แหละว่าผมเนี่ยบ้านเกิดนะครับอยู่ที่นราธิวาสบ้านหลักผมเลยนะวันนี้นะฮะเราจะมาแกล้งภาษาอังกฤษกันนะครับทุกคนแต่ว่าที่นี่คงแกล้งไม่ได้ทุกคนที่นี่ไม่มีคนวันนี้นะฮะเราจะคุยผ่านแอป VB นะครับทุกคนนี่ เนี่ยผมเข้านี่เห็นไหมทุกคนนี่กระต่ายนะครับเป็นน้องกระต่ายที่กระโดดเข้ามาใส่เรานะครับทุกคนคือเขาอะอยากจะให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าความสนุกเนี่ยกระโดดมาใส่เราอะทุกคนออกไหมเจ๋งมากทุกคนน้องกระต่ายน่ารักน่ารักตัวนี้นะครับทุกคนชื่อ BV นะครับทุกคนเป็นโลโก้ของแอปนี้เลยนะแอปเนี่ยชื่อว่า VB เขาใช้คำสลับกันทุกคนเล่นคำกันอะน่ารักมากทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเขามี VJ Category ใหม่นะครับทุกคนชื่อว่า Cat Eng นะครับทุกคน English นะทุกคนคือใน Cat นี้นะก็จะเป็นกลุ่มที่แบบว่าคนที่เป็น VJ ในเนี่ยคือพูดภาษาอังกฤษได้หรือสนทนาเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับทุกคนหรืออาจจะมีคนไทยบางคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับทุกคนที่พี่ๆคนไทยเขาพูดภาษาอังกฤษกันนะทุกคนใครอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะสนุกภาษาอังกฤษนะเข้าไปใน Cat นี้ได้นะได้ยินว่านะครับแอปนี้นะ VJ น่ารักน่ารักเนี่ยเยอะมากนะครับทุกคนที่มีความสามารถเก่งๆ taste เก๋ๆ taste เท่ๆ taste ดูดีนะครับเยอะมากแบบนี้นะฮะต้องจัดแน่นอนเรามาลองแกล้งพูดภาษาอังกฤษสำเนียงมาลายูกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไง
เขาจะเข้าใจหรือเปล่า
คุณเขาจะเข้าใจหรือเปล่าตื่นเต้นคุณตื่นเต้นวะ โอเคทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในแอปแล้วนะฮะนี่มีน้องๆ VJ นะฮะโอ้โหหน้าตาคล้ายผมเพอะทุกคนเข้ามาใน <laughs> เฮ้ยแต่ละคนหน้าตาคล้ายผมอะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้นะฮะเราเข้ามาแล้วนะฮะทุกคนนี่น้องคนแรกคนนี้ชื่อพบพีเดี๋ยวผม เฮ้ยสติ๊กเกอร์ผมไป <laughs> มันคืออะไร สติ๊กเกอร์ผมไปทุกคนสวัสดีครับชื่ออะไรครับเดี๋ยวผมลองถามนะสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไง
ดาไปสมัครแอปด้วยดีกว่า
สวัสดี14 ล้าน user นะในห้องนะคะ
14 ล้าน user 14 ล้านคนเลยเหรอ
คุณดีนะคะคุณดีทำอะไร
นี่คุณดีน
คุณดี
คุณดีน
No, no, no.
คุณดีนทุกคนเขาเรียกชื่อผมทุกคน ชื่ออะไรครับ
ภาษาอังกฤษสิ English
เดี๋ยว What's up bro?
กินข้าวกันยังคุณดีนกินข้าวยังครับ
กินแล้วครับกินแล้วครับเขาถามผม You know chicken breast?
หวานเลยครับ
<laughs> นี่พูดภาษาอังกฤษนะนี่ category อังกฤษนะฮะทุกคน
เมื่อตอนเย็นมีกินไหมไปสวัสดี
นี่ได้ไหม
What's up bro, What your name?
ครับมา ก้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
What your name?
ดูนะ
What's up bro? What's up? What's your name? What's up? What's up? My name is P ครับ
ที
สวัสดีพี่พี
Habibi dah makan tak?
ดีน
Habibi dah makan bro?
มาทุกภาษาแล้ว
เขาข้ามผมอ่ะ
ฮาบิบี
พี่ทำไมน้องทีข้าม
ฮาบิบีเป็นภาษาเขาเรียกอะไรอ่ะ
บักดิน ดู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 
ตะวันออกกลางปะ
ตะวันออกกลางป่ะก็บอก
หรือว่า
หรือว่า
ฮาบีบีฮาบีบี
ฮาบิบี So where you from ดีน
I'm from somewhere Habibi.
I'm from somewhere Habibi. Habibi is mean darling, right?
Darling อ่ะ
I think I just
สนุกนะ
remember
เดี๋ยวไปแอบเล่นอยู่คนเดียวนะ
เดี๋ยวผมลอง ส่งสติกเกอร์ก่อนนะ
I think somewhere out
Hi ก่อนนะ
อายุ
Middle East. Hi ครับ
ไอ้ยา
Thank you for sticker นะครับ Thank you for heart
Hi ครับ
ครับพี่ผมเนี่ยตวงติงพี่
เดี๋ยวผมจะลองนะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องเอ็มนะฮะอาหรับปะเออ
เดี๋ยวผมจะลองส่งนะซุปเปอร์คาร์ไปทุกคน
I think it's like
ซุปเปอร์คาร์เนี่ย ราคา 1,000 เหรียญใช่ไหมนัสมี
we สวัสดีพี่เอ็มเอ้ยมาสวัสดีครับโอ้ยใครบ้างเนี่ย
ดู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  ดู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 
เอ้ยขอบคุณนะคะ
ได้ได้ได้เออ
Thank you so much for super car.
เป็นไงผมกดไปแล้วนะแล้วก็มันจะมีสติกเกอร์ที่เราต้องซื้อนะทุกคน
In this room นะฮะ สวัสดี
แล้วก็เราอยากจะสนับสนุน VJ คนไหนเราก็กดไปมันจะมีทั้ง
ชินเซมมีเหรอ Right? Yes,
แบบถูกยันแบบแพงอ่ะ
same of you because
เมื่อกี้ผมส่งซุปเปอร์คาร์ไป
you know why
นะ1,000 นะ
I you can call me Shin.
ผมส่ง 3,000กันนะ
You wanna
ส่งจรวดไปเหรอ
ดูดู
call and talk with me?
ดูดู ดูดู
บุ้ม
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยกันลีเว้ย นี่เขาโทรมาเขาโทรมาเขาโทรมาทุกคนเขาโทรมา
ใครอ่ะคนนี้เหรอ
น้องพีไงทุกคนเดี๋ยวลองนะบิสมิลลาห์
โอ้
ลอง
Hi, hi brother.
Hi.
How are you?
Hi. I'm doing great. How are you?
Oh, it's been a long time. I'm from near you.
เกินไป
What is your favorite food?
Actually, I like Japanese food.
I also like Japanese. You know wasabi. Wasabi, wasabi so nice. <laughs> You know.
Wasabi so do you like wasabi?
Spicy
ขึ้นจมูก
and you know night up idong, you know. <laughs> Up idong, spicy night idong.
Abidong? What is abidong?
You know, I like chicken breast. You know chicken breast. <laughs>
Huh?
Chicken breast, you know chicken breast.
Chicken
No. It's chicken breast. PP, I will give you stars, you know, castle, castle.
Castle. Oh, thank you so much.
You funny lah. Terima kasih P. Jumpa lagi. ตอนนี้นะฮะเราเข้ามาดูน้องเอ็ดดี้นะฮะ
โอ้ยชื่อเอ็ดดี้เอ็ดดี้ผีน่ารัก
หน้าคล้ายผมคนนี้ เอ็ดดี้นะฮะ
อาย
ไอ้ยา
ุ
เอ็ดดี้หน้าคล้ายผมนี่
ไม่ใช่ตั้งแต่ผมนะดิ
อุ้ยสวัสดีพี่ดีนครับ
นี่สวัสดีพี่ดิ
ครับ
เขาเรียกชื่อผม Hi bro โอเคไปแล้วทุกคน
Hi, where you from? Where you from?
Where you from?
Is that your name?
Is that your name, Dean? Yes, that's my name.
Yes, that's my name, Habibi. Oh, is that your name, Habibi?
Yeah.
เอ๊ะ
Is that your name, Habibi? Habibi ايش بيطلع؟ พูดสำเนียงอาหรับไหม How are you, brother? แบบนั้นนะเอาไหม
ดากลับไปโหลดมั่งวะ
เดี๋ยว เราขอส่งสติ๊กเกอร์นะ ส่งไปดูเขาจะว่าไงทุกคน
Oh, thank you so much for the cake. Thank you so much.
เอ้ย
This is my first cake for today.
Whoa! First cake for today. I give another cake. I give another cake.
Hello.
Another cake.
Oh,
<laughs>
thank you so much, Mr.
Mr.
D.
Dean.
Okay, เอาของ
เดี๋ยวเราจะคุยกับเขานะเห็นหน้านะทุกคน
เขาส่งมาแล้ว
ผมกดแล้วนะ ผมกดแล้วนะ
เกิน
Hi brother.
Hi, brother. Where you from?
What?
Can I ask you a question?
Where am I from? I'm from near Thailand. You know Thailand?
Oh, near Thailand. Where?
I'm from Klate. You know Klate?
Galate?
Yeah.
Actually,
I'm
again?
from Klate.
Galate. I haven't heard it before.
What is your name?
My name is Eddie. You can call me Ed.
Eddie. Eddie, you know, you ask my name, please.
Wait, what is your name?
You ask my name, you like me? <laughs> You like me, eh?
Yeah, I like you a lot. So much.
You like me a lot. I like you too, brother. What is your favorite drink?
Coca-Cola.
Oh, you like Coca-Cola. Cola tu sweet tak? Sweet tak cola? Cola tu sweet ah, Cola Zero. Cola Zero ku Cola ori.
Original. I prefer original.
Oh, you like original? Yeah.
Is that your YouTuber?
I'm a YouTuber.
Is that your YouTuber?
Ah, I close my camera, please. <laughs> You know me.
I thought I know you.
You know me. How can you know me?
Yeah, I can find in social.
Ah, you watch my video tak boleh tak. Macam ni, macam tak sedap ni.
Yeah.
You know, I give you a car.
Oh, thank you so much for the supercar, big brother.
Oh. <laughs>
Thank you.
โอ้ไม่หนุกเลยอ่ะ <laughs> รู้จัก
หนีแล้วหนี
สวัสดีครับ สวัสดี โอ้ขอโทษด้วยนะครับเอ็ดดี้ที่แกล้งนะฮะอ๋อ
สวัสดีครับพี่
โอ้โหเอ็ดดี้ให้10เลยอ่ะ
น็อกน็อก
เอ็ดดี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากนะฮะ
ขอบคุณครับพี่จริงเหรอผมยังไม่เชื่อตัวเองเลยนะ
ใคร <laughs> ปั้นนะเอ็ดดี้ <laughs> อ๋อเอ็ดดี้ไม่โกรธพี่นะ พี่หยอกเล่นนะ
ไม่โกรธครับไม่โกรธครับสังสรรค์นี่อ่ะ
เดี๋ ยวพี่ให้แคสโซ่ไปเลย
อุ้ย
You got cheese like me?
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไง โอ้ยภาษานี่แพงนะ
ซื้อบ้านให้เลย
ดูว่าพี่ต้องขโมยตังแฟนพี่อ่ะเพื่อมาส่งให้น้องอ่ะ Thank you very much. Thank you very much. I like you. น้องบุ๊กทุกคน Hi ดีน ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับน้องคนนี้นะ โอเค ดูดูดู
สวัสดีครับ
ดูดู
Oh bro. Oh thank you Dean. Oh thank you bro. <laughs>
ให้จรวดเลย
ให้จรวดให้จรวดให้จรวด
Dude bro. <laughs> Oh my god bro.
<laughs> Oh my God, bro.
Oh
You want car? You want car? I give you a BMW.
but you don't.
ลองโทรนะ I give you a car first.
Yeah. Can I call you?
Acha acha watimu bate.
Can you access? What? Can speak your English?
Speak English, you speak tak?
What?
You speak English tak?
What is speaking? Yes, bro.
You speak English. Where you from, brother?
I'm from Thailand. Where you from?
I'm from far away.
I guess your name is Dean, right?
Yeah, my name. My friend call me Mak Roding. My breakfast nasi kabu. Acik
Breakfast?
karok tu. Minum teh susu.
This is English writing, right?
Yeah, English lah English. What country you go?
It's not about your question.
You pening lah.
แบบนี้
You know I like you. I'm a guy, but I like you. What is your name? What is your name again?
My name is Book.
Book. Okay, book hotel ke?
Yeah.
Book buku ke? Book surat ke?
Yeah.
Book gapo? You tell me book gapo? My mother call me
Yes.
handsome.
Oh, bro. <laughs>
What is funny though?
Yeah. No. I love it, but
<laughs> No, I joking. I'm joking. I don't. You know, can you sing? Can you sing with me?
Yeah. I can. Yeah,
Okay.
I can.
Okay, I sing, you sing, you follow me. Okay? Budak learning tak supa mula.
ตาลาดิงโนตุลาบูตอ
Bukan. Bukan dah. Kucar dah kalau ni. <laughs> Sak. Budak learning tak supa mula.
บูซาลาติงบาตุตา
Pusok-pusok penama pula dah. Sorry. I give you cake, okay? Sorry.
Sorry ในลอ รี่
Oh, thank you, bro.
Okay, I give you cake, you don't angry me ah.
Oh,
Thank you. I give you a car so you don't angry with me.
no, I'm not angry. I'm actually I'm not.
You don't angry. Good night lah, tidur lah.
<laughs> Bro, thank you so much.
Okay.
Come
Okay, you
to my life.
sleep. Dream about me. Yeah. Dream about me. Give you BMW. Bye bye, bye bye. Okay, maaf lah.
Bye bye.
I give you a cake one more. I go. I don't want you to be angry.
Thank you, bro.
น่ารักนะ
อ่านี่คือภาษาอังกฤษละตินนะฮะ
ภาษาอังกฤษลาติน
เป็น accent แบบว่าฟังยากมากเว้ยเออ
ฟังยากมากเว้ย
แล้วคนละเป็นคน
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะผมว่าผมน่าจะสมัครเป็น VJ มั่งนะใน VB ถ้าเขาให้นะ ผมจะลองสมัครดูนะ ผมจะลองไลฟ์เฮ้ยได้ตังค์นะได้ตังค์หลาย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 เหรียญเมื่อกี้นะผมให้ไปหลายหมื่นอะเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนผมจะบอกว่าเหมือนได้เจอเพื่อนใหม่เลยนะครับทุกคนคือเราเจอน้องๆเขาเมื่อกี้นะสนุกมากนะบางคนก็จำผมได้
ตลกดี
บางคนก็จำผมไม่ได้โคตรมันอะทุกคนนี่ดีนะครับทุกคนผมเนี่ยเติมเงินมาแน่นๆเลยนะครับทุกคนเลยได้ส่งสติกเกอร์แบบจุกๆเลยนะเล่นสนุกขึ้นเยอะเลยนะฮะใครสนใจอยากจะลองโหลดได้ยีคุณอยากลองโหลดปะ
อยาก
สนุกนะ
สาวปะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาสาวๆไม่เอาไม่เอาเมียผมตบเลยนะ <laughs> ใครสนใจอยากลองดาวน์โหลดได้นะครับทุกคนทั้ง Android iOS แล้วก็ Huawei Gallery ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็สามารถสมัครผ่าน Facebook Twitter Google Account แล้วก็ Apple Account ได้เลยนะครับ ใครอยากจะสมัครมาเล่นมาชิลๆมาเจอเพื่อนหรืออยากจะฝึกภาษานะครับ ก็สามารถสมัครมาเล่นกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ โชคดีกันครับ <laughs> กันไป